กฎหมายการจดทะเบียนกับฝรั่ง อย่าลืมเด้อ เดี๋ยวนี้บ่ว่าประเทศใดๆ แต่งงานจดทะเบียนก็คือบุคคลเดียวกัน เขาเป็นหนี้เป็นสิน เฮาก็ต้องใช้หนี้นะคะ บางคนเป็นตัวอย่างเนาะ เพื่อนหลายๆ คนหลายประเทศ ผัวตายต้องใช้หนี้แทนผัวนะคะ ผัวล้มละลาย เฮาก็ต้องเป็นหนี้ร่วม อย่าลืมเด้อ แต่โอเคเนาะ การที่จะมาอยู่ต่างแดน เดี๋ยวนี้ยังมีหลายทาง แต่ก่อนนี่ก็คือแบบยายจ๋านี่นะ ผู้ใดอยากเฮ็ดงานเบลเยียมก็ต้องแต่งงานมา แต่งงานมาสิได้เฮ็ดงาน หาผัวอย่างเดียวเป็นประตูช่องทางมาเฮ็ดงาน แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องคำนวณควรคิด เรื่องการเป็นหนี้ เฮาบ่รู้ว่าฝรั่งเป็นหนี้มาก่อนหรือจั่งใดนะคะ ถ้ารู้ไว้เคลียร์ไว้เนาะ เข้าใจไว้เป็นดีนะคะ มันมีตัวอย่างหลายอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาติดแดงตั้งแต่เขายังบ่ทันเป็นคดีเรื่องราวติดแดงตั้งแต่ยังบ่ทันไปเอาเฮาเนี่ย มันก็ข้ามประเทศบ่ได้นะคะ นี่เขาก็มาเป็นหลังที่มาอยู่นำ มันก็สิเป็นอีกขั้นหนึ่ง การที่ผัวให้เซ็นนั่นเซ็นนี้ กับการที่เฮาบ่ฮู้ความไว้ใจ มันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เกิดขึ้นได้เสมออีหลี แล้วแถมเขาตาย หนี้ก็บ่ตายนำเขาเด้ หนี้มันยังอยู่กับเฮา ถ้าเกิดว่าผัวเฮ็ดประกันไว้ ทบลบกบหนี้เงินที่มีพอดี เฮาก็โชคดีไปเด้อ บ่ใช่คิดว่าหวังผัวตายแล้วได้อย่างเดียวเด้อ อันนี้หักลบกบหนี้ แล้วยังเหลือหนี้ให้กับเฮา โอ้ย เจ็บปวด หลายคนเด้อ อย่าคิดเพียงแค่อย่างเดียว ผัวตายสิได้เงินประกันเงินนั่นเงินนี่น่ะ หวังรวยยามผัวตายน่ะ สมัยก่อนนะค่อยว่าคืออยู่เนาะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นละเด้อ ต้องคำนวณกันให้ดี มันมีตัวอย่างแทบทุกประเทศตอนนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณเรื่องราวที่ให้มาเว้ามาจาเนาะ แท้ๆ อันนี้อีหลีเป็นข้อให้สาวรุ่นใหม่ควรระวังอีกข้อหนึ่งนะคะ การแต่งงานมาอยู่เมืองนอกเนี่ย แท้ๆ คิดว่าเฮามาแต่โตเด้อ แต่พอกลับเฮาได้หนี้ ดีบ่ดีเห็นบ่ตัวอย่างพี่ปานี ผัวตายในเมืองไทย ค่ารักษาก็บ่มี ไปอยู่นำเฮาตั้ง 17 ปี ให้คิดเบิ่ง นี่เนาะ ที่เว้ามานี่บ่ได้ซ้ำได้เติม เอาไว้ให้ควรคิด ให้ควรระวังรุ่นใหม่ๆ อันใดที่ยังบ่เจอ อย่าฟ้าวหัวเราะนะคะ แล้วก็คำนวณควรหาคำเว้าปะเลาะถามผัว ว่าเฮาสิปลอดภัยในมุมใด อย่างน้อยก็ให้มันจบหักลบกบพอดี เฮาบ่ให้เฮาเจ็บใจเนาะ ก็โอเคนะ ความรักมันมีมันดี แต่ว่ามันก็กินบ่ได้ เห็นบ่ ใช้หนี้ก็บ่ดี จั่งซี้ละบ่ไหว